ครับยังอยู่ที่เทวดาชั้นที่หนึ่งหรือว่าเทวดาชั้นจาตุมหาราชในหมวดของป่าหิมพานต์นะครับโดยเฉพาะในป่าหิมพานต์ที่มีพื้นที่กว้างขวางมากๆเนี่ยก็มีสัตว์อยู่ถึง แปดหมื่นสี่พัน ชนิดนะครับสัตว์เหล่านั้นไม่ได้เป็นสัตว์เดรัจฉานนะครับแต่ว่าเป็นสัตว์ครึ่งเทพครึ่งสัตว์นะครับแล้วก็ใน แปดหมื่นสี่พัน ชนิดเนี่ยผมได้รวบรวมมาจำนวนหนึ่งนะครับคือพญานาคนะครับแล้วก็พญาครุฑพญายักษ์คนทันกุมพันกินนรี แล้วก็กินนอนนะครับรวมถึงตัวของราชสีห์นะครับในราชสีห์ก็จะแบ่งออกได้เป็นอีกสี่ชนิดนะครับชนิดที่ มีชื่อเสียงที่สุดก็คือไกสรราชสีห์นะครับเป็นราชสีห์ที่ตัวสีขาวแล้วก็ผิวพรรณทุกอย่างขาวทั้งตัวนะครับยกเว้นปากลิ้นแล้วก็เท้านะครับจะเป็นสีแดงซึ่งจะมีในหน่วยงานราชการก็คือกระทรวงมหาดไทยนะครับจะใช้ไกสรราชสีห์เป็นตัวโลโก้ของกระทรวงนะครับก็คือหน่วยงานราชการที่เอ่อเป็นฝ่ายปกครองบ้านเมืองนะครับ ข้อที่เก้านะครับก็คือคชสีห์นะครับคชสีห์ก็มีลักษณะคล้ายๆกับราชสีห์นะครับแต่ว่าจะมีลักษณะเป็นตัวใหญ่กว่านะครับแล้วก็สิบก็คือกิเลนก็ยังอยู่ในป่าหิมพานต์อยู่นะครับเป็นครึ่งสัตว์ครึ่งเทพนะครับกิเลนตัวจะเป็นเกล็ดนะครับแล้วก็มีสี่ขาคล้ายๆม้านะครับแล้วก็มีเขาด้วย สิบเอ็ดคือปักษาวายุเป็นพญานกนะครับปักษาวายุแต่ไม่ใช่พญาครุฑนะครับมีลักษณะที่แตกต่างกันแต่อยู่ในตระกูลนกเป็นเทพตระกูลนกนะครับ สิบสองคือสดายุก็เป็นนกเช่นกันครับแต่ว่าจะตัวใหญ่กว่าปักษาดายุนะครับเรียกว่านกสดายุ สิบสามนะครับนก ธรรมทิมนะครับเป็นนกครึ่งคนครึ่งสัตว์นะครับนกธรรมทิม สิบสี่นะครับเป็นนกกาละเวกนะครับอันนี้เป็นนกล้วนๆแต่ว่าเป็นนกประเภทเทพนะครับ แล้วก็มีเสียงอันไพเราะมากๆเลยครับในกรณีของนกกาละเวกที่อยู่ในป่าหิมพานต์สิบห้านะครับนกวายุพักอันนี้เพื่อนๆคงจะได้ยินคำว่าวายุพักนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชื่อในหน่วยงานราชการหรือว่าในหน่วยของที่เกี่ยวข้องกับพวกนักลงทุนนะครับพวกกองทุนต่างๆอย่างเช่นกองทุนวายุพักแบบนี้ครับก็มาจากชื่อนกวายุพักนี่แหละครับ สิบหกนะครับเทพนรสิงห์อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเทพนะครับตัว ด้านล่างเนี่ยครับจะเป็นราชสีห์แต่ด้านบนจะเป็นพญาเทพครับ เป็นครึ่งเทพครึ่งราชสีห์ครับเรียกว่าเทพนรสิงห์ สิบเจ็ดนะครับอสุราวายุพักอสุราวายุพักก็จะเป็นข้างบนเนี่ยจะเป็นตัวของยักษ์ครับแต่ข้างล่างเนี่ยจะมีหางเหมือนนกยุงครับ เป็นครึ่งยักษ์ครึ่งนกครับเรียกว่าอสุราวายุพักนะครับ ต่อมานะครับสิบแปดนะครับ สิบแปดก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับยักษ์เช่นกันเรียกว่าอสุราปักษีนะครับก็คือข้างบนเนี่ยจะเป็นยักษ์ข้างล่างจะเป็นนกพญาหงส์นะครับเลยเรียกว่าอสุราปักษีเป็นเทพนะครับเทพยักษ์กึ่งยักษ์กึ่งพญาหงส์นะครับกึ่งยักษ์กึ่งนกนั่นแหละครับในตระกูลแล้วก็สิบเก้านะครับเทพปักษี เทพปักษีก็คือเทวดานี่แหละครับแต่ว่ามีปีกแล้วก็มีหางเลยเรียกว่าเทพปักษี ยี่สิบนะครับสิงหพานร เป็นข้างบนเนี่ยจะเป็นลิงครับแต่ข้างล่างเป็นราชสีห์ เป็นการผสมพันธุ์กันระหว่างลิงกับตัวของพญาราชสีห์นะครับเลยเกิดเป็นสิงหพานรนะครับค่อนข้างที่จะมีฤทธิ์เยอะแล้วก็ว่องไวมากๆนะครับสิงหพานรก็อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ในเทวดาชั้นจาตุมหาราชเช่นกันแล้วก็สิงหพานรก็เป็นเทพนะครับก็จัดว่าเป็นเทวดาชนิดหนึ่งครับ ต่อมายี่สิบเอ็ดนะครับพญาหงส์อันนี้เราก็จะทราบกันอยู่แล้วก็คือเป็นลักษณะเหมือนที่เราเคยเห็นในตัวของทีวีหรือว่าที่เขาปั้นเป็นรูปอะครับพญาหงส์แต่ว่ามีลักษณะที่ตัวใหญ่มากๆนะครับพญาหงส์ยี่สิบสองคือเทพเสือนาคะ อันนี้หมายถึง ตัวของพญานาคผสมกับเสือเลยเกิดมาเป็นเทพเสือนาคะก็จะอาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์นะครับยังไม่หมดนะครับยังมีอีกเยอะมากเลยนะครับคือมีทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน ชนิดแต่อันนี้เนี่ยผมยกมาในเบื้องต้นเท่านั้นเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้จักว่าในป่าหิมพานต์ในกลุ่มของเทพต่างๆเนี่ยไม่ได้หมายถึงมีเทพที่เรารู้จักยังมีเทพอื่นๆที่แปลกประหลาดที่มีการผสมพันธุ์ระหว่างข้ามสายพันธุ์กันออกมาเป็นเทพด้วยนะครับทั้งหมดก็คือเป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชในกลุ่มของป่าหิมพานต์นะครับ